มาซ้อมวิ่งวันแรก เพื่อไปแข่งกีฬาสี เราไปซ้อมวิ่งหนึ่งรอบสนามหนึ่งรอบสนามนี่คือ400 เมตร
แล้วพ่อคิดว่าหนูกับน้องใครจะถึงก่อน
ปะ คิดว่ามานาถึงก่อน อ่ะเริ่มไป วิ่งเร็วเดี๋ยวแรงหมด วิ่งให้ช้าก่อน เรายังไม่เน้นวิ่งเร็ว เราต้องวิ่งแบบเบาๆก่อนแต่นี่ดูแล้วไม่เบาแล้วเนี่ย นี่วิ่งเร็ว
ไม่อะ
ฮะ
ช้า
ช้าเนี่ย แล้วดูดิพี่เขาแซงมาแล้วเนี่ย
แข่งเลย เดี๋ยวพลังก็หมด แบบตอนที่24ในแข่งกันเดี๋ยวก็หมด
แล้วพ่อบอกว่ามานาจะชนะแล้วมานาแพ้เนี่ย
ใหญ่
สู้ดิ เออ พ่ออุตส่าห์เชียร์มานาชนะ เร็ว ตามไป ห้ามวิ่งลัดสนาม เร็วพี่ก็จะถึงเส้นชัยแล้ว กวด หมดแรงแล้วนั่นน่ะ
จุก
เอาเร็ว จุกเปล่า จุกเหรอจุกก็ไม่ต้องวิ่ง
โอ๊ย
น้องไม่วิ่งตามแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเร็ว
ทำไมอะ
เร็วตามพี่เร็ว อ้าว พี่ถึงก่อน เหนื่อยไหม น้องอ่ะ วันนี้พี่ชนะนะ400 เมตรหนึ่งรอบ1 2 3 มานีชนะ ใครแตะมือก่อน
หนูนึกว่าหยุด
มานาชนะ เท่ากัน มานาชนะ มานาถึงก่อน มานาชนะ
6 5
อุ้ย เท่ากัน
มานีมาก่อน
มานีถึงก่อน
เอาพี่มานีเริ่ม
4 เท่า
หนูจะบอกให้พี่มานีเริ่มตอน2
ฮะ
พี่มานีเริ่มตอน2
เริ่มตอน2คืออะไร
เริ่มตอนที่พ่อนับ2แล้วพี่มานีก็ออกตัว
อ๋อโกงเหรอ
ไม่นะ
มานาถึงก่อนโอ้โห สภาพ เจ็บ เจ็บกันไป เป็นไรอ่ะ
พี่มานีทำขาแบบนี้ทำให้หนูล้ม
เหรอ มานีไปทำอะไรน้อง
หนูไม่ได้ทำอะไร หนูก็วิ่งของหนูปกติน้องสะดุดรองเท้าตัวเองหรือเปล่า
อ้าว รอบนี้ใครชนะ
ไม่
รอบนี้ใครชนะ
มานะ
มานาชนะโหมานานี่มันแบบว่าเสียสละร่างกายเพื่อความชนะ ใช่ไหมมานา
พี่มานีทำหนูล้ม
เราโดนชนใช่ไหม เราก็อย่าไปเบียดเขาดิตัวเราเล็กเราชนกับเขาเราก็ล้มอยู่แล้ว เราวิ่งแข่งเราไม่ต้องไปเบียดเขา โอเคเปล่าไปเบียดก็แพ้เขา ต้องหลบเขา แล้วเขาถึงเส้นชัยไวๆไหนดูแขนนี่เป็นรอยอะ เนี่ยแขนน้องเป็นรอยเลยเนี่ย ล้มยังไงอะทำไมเป็นรอยอะ
ไม่ใช่มันหนูล้มตั้งแต่ตรงหลักเข็มตรงนั้น
อ้าวคนละที่กันเหรอ โอ้ย มานี่ถึงก่อน วันนี้เสมอนะ 5-5 โอเคเปล่า พรุ่งนี้เราเข้ามาแข่งกันใหม่โหสองคนนี้คะแนนสูสีมากวิ่งแข่งกันเนี่ย วันนี้เสมอ <laughs> ไป